ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกม Bedwar นะครับผม นี่วันนี้ผมมาเล่นกับพี่ของผมนะครับผมนี่คนนี้เลย นี่จุดไฟเล่นอยู่ <laughs> นะครับ เพราะในในคลิปนี้เราจะมาเป็นการที่แบบว่า Minecraft นะ เป็นคลิปที่สองแล้ว
เล่น เล่นมาครับมินิเกมแค่นั้นแหละไปเริ่มเลย
ไป ไปกัน ตาแรกมาเลย
เออโอ้แมปน้ำแข็ง
อู้แบบใหม่ ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
อ๋อ ไม่เคยเล่นซะด้วย
อืมตายเราตายแน่
ด้านด้านในจะเป็นเอ่อของแล้วก็
เฮ้ยเอาโมกุสใส่เสื้อดริฟด้วยอ้า ใส่เสื้อสุพี
<laughs> เออ
น่ะเดินนู่นแล้วเดินนู่นแล้ว ดูนู่นแล้วเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยไม่นะ เอามองอาสโมกุส ไปเดี๋ยวอีเวอร์เซซัส
เป็นไงสุพรีมเอามองอาสิสุพรีมเป็นไงล่ะโคตร โคตร
อันตรายอย่างยิ่งพบให้ค่า
โคตร โคตรล้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวไปครับไม่ครับมันก็โดนแบบนี้แหละนะ
อีก ห้าวิ
ถอยหลังก่อนเลย
โอ้มา โอ้
มีคนหลุดไปแล้วสอง
แมปนี้ ดับของช้าซะด้วย
โอ้ช้ามากเลยช้าช้าไปแล้ว ไอ้แบบนี้เคยเล่นไม่ใช่เหรอเนี่ยแบบนี้เคยเล่นจำได้อยู่แล้วจำได้แหละ แบบนี้เคยเล่น
เออ
เปิดมาไปสีนี้ก่อน
ต้องอุดด้วยขนแกะก่อนละงั้นอ่ะ
ฟาดบิดตกให้ดู <laughs> ฟาดบิดตก อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก
ไม่ต้องโตกไม่ต้องฟ้าผิดก็ได้เฮ้ยมันเห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว มันเห็นแล้วไม่เห็นแล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วระวังนะ
อ่ามันต่อก่อนแล้วผมผมจะแบบนี้เลยละกัน ไป <laughs> ตกไปสิตกไปตกไป
สวย
มันมีคนอยู่ด้านบนด้วยพี่มันมีคนต่อบล็อกอยู่ด้านบน
สวย
พี่ระวังนะ
ใครไหน
มันมีอยู่ด้านบนบล็อกที่ต่อไว้ด้านบนนะพี่มีคนหนึ่ง
อ๋อเราอยู่สีขาวใช่ปะเอาไม่ใช่เราอยู่สีขาวเฮ้ยมีคนล่วงคนหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยมันลงมาโอ้มัน คิดผิดแล้วเพื่อน
เออพี่พี่ตีเดียวเลยพี่
ล่วงมาเลย
ไว้
ลาลาลาลูโล
ซูมดู <laughs>
อืมตายหนึ่ง
สวยพี่ อีกตัวหนึ่งไหวใช่ไหม
ไหวตายสอง
เย้ ชนะไอหนึ่งตี เฮ้ยพี่สีชมพูเหมือนจะมาบุกทีมนี้แฮะ
ตาย หมดเลย ฮะ
สีชมพูเหมือนจะมาบุกทีมนี้ ทีมสีฟ้า เราไปบุกชมพูเลยดีไหมพี่
ว้าว
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าชมพู
บุกชมพูเหรอ
ชมพูอุดด้วยแค่ เออขนแกะ
ไม่เราจะ
เพราะฉะนั้นชมพูกำลังต่อมาด้วย
บุกสีเหลืองพี่ไม่ชอบสีเหลือง อ้าวสีเหลืองพังแล้วสีเหลืองโดนสีเขียวสีเขียวอีกแล้ว
ทำนะพี่ อ๋อ อันนี้ไง Among Us ไอ
เออเออเออ
Among Us สีชมพูคือ Among Us มาเข้าไปแล้วพี่มาเข้าไปด้านในละ
ได้ มันทำให้พี่หลอกหลอนมากเอ็งตายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อย
Among เรียบร้อย พี่บุกชมพูเลยไหม
อร่อยมากข้ามันแล้วอร่อยสุดๆเฮ้ยระวังนะสีเหลืองสีเหลืองมันพังแล้ว
<laughs>
สีเหลืองมันพังแล้วแต่มันก็มาฐานเราได้นะ
อืม
แต่มันไม่ได้ต่อมาแต่ว่าพี่เนี่ยแหละจะไปฐานมัน
<laughs> พาผมไปด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาให้พี่เห็นอยู่
ตกไปดิ
เออนั่นแหละตบมันให้ร่วงเลยอ้าว
ตกไปลวง <laughs> ผมลวงคนเดียว
โอเคมันร่วง
เรียบร้อย พี่บุกเลยมันเพื่อนมันไม่อยู่ฐาน พี่เอาขน
อยู่
เอาอยู่เหรอ
เพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่
นี่ไงเห็นอยู่
อ้า อ้า
เอาว่าเราไปช่วย
อ้า
เออพี่มาใหม่ได้ไหม
เน็ต เน็ตไม่ดีอ่ะฮะ
เดี๋ยวไปดีทีมทีมเราพวกเราเนี่ยไปดีพี่มาใหม่ได้ไหมมาใหม่
ได้ พี่ต้องแลกไอ้กรรไกรก่อน
แลกสิแต่ผมไม่แลก
เพราะมันอุดด้วยขนแกะ โง่โง่
<laughs> มาสิ
มันอุดด้วยบล็อกขนแกะโง่โง่
และนี่ก็มาดิมันมันน่าจะเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมาเห็นอยู่
เอามองอัดแตก
เออ อ้าว
โอ้ก็ตกเหมือนกัน พี่มีคนมาบุกพี่ระวังไว้พี่ตก
ไม่เป็นไร แหลกกว่า
มองทางขวาแป๊บสีเหลืองเหลือง
พี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
สีเหลือง
พี่กระเด็นแล้วก็
สีเหลืองมาพี่ระวังแล้วมีคนมา
ย้อนกลับไปที่เดิม แบบรีเควม
เดี๋ยวผมจะวิ่งไป เอ้ยมันมันลงมาเอามองอัด มองอัดเอื้อ พี่มันมาบุกแล้วพี่เอามองอัดมาบุกเลย
ตายเหรอ โอเค เอาโลนเอาโลนเอาโลนอืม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 ตายหนึ่ง
เอามองอัดตกหนึ่ง ฮึบพี่ชีพ
โอ้
ไม่ไม่พี่ชีพเฉยเลย
ไม่มันไม่ได้ผลน่ะ
พี่ชีพไม่ได้
อ้า พี่ตายมันก็ตาย
โอเคตายคู่ยังดีหน่อย ถ้าตายคนเดียวนี่คือซวยแล้วนะ
สีชมพูนี่ระเบิดไปลงมากเลย
เอาระเบิดลงทีเดียวนี่เตียงก็จะเออเปิดโล่งเลย
เอาล่ะ
เอามองอัดเลย
สีเหลือง สีเหลืองไม่สนใจเราละโอเคช่างมัน
แต่แต่ เราโดนสีชมพูเราจะโดนสีชมพูตลอดเลยใช่ไหม
กระโดดล่วง สีชมพูบุกมันวิ่งมาแล้วไออัลโมกอส พี่เกียรติอะมองหน้า
อืมตกคู่มาดิ จิกวาดิตกคู่อ่ะ
ไม่ได้เกลียดเกมเกลียดมุกอืม อยากเอาระเบิดไปลงหัวมันอะเน้นๆเลย
เน้นเน้น
เฮ้ย ตามตามมาตามมาล่อล่อความสนใจมันพี่มีกรรไกรพี่สามารถขุดขนแกะได้เร็วสุดๆไปเลย
อืมผมก็มี
เร็ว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  เอามองอ่ะอืม
มองอัดมองอัดมองอัดทำไมมัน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 ว้าวเนี่ย
ได้ได้ได้โอเค ขอบคุณที่ล่อความสนใจให้
เขาสนใจมีคนหนึ่งอะพี่ระวังนะ
เอ้ามันอุดทำไมอ่ะอ้าว
เอ้ยมันอุดไม้เหรอพี่
ขนแกะมันเป็นรอบนอก
มันอุดไม้ด้านในเออผมก็เดินตกตาย
อุดไม้แล้วก็
มันมาบุกแล้วพี่
บุกเหรอ
ใช่
เราไม่กลัวหรอกถ้ามันไม่มี ที เอ็น ที อ่ะ
เอ้ยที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 นี่ไงตกไปสิเอาทีทีมา
เฮ้ยมีที เอ็น ที โอเค ล่วงไปแล้ว ที เอ็น ที ล่วงไปแล้ว อ้าวเออสวย
เอา
อยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่ อ่า
ไม่ไม่ตายเองหรอกไอออโมกุสไอเวเน่
ดีด พี่ยังรอดไหม
มันไส้วะ
ยังรอดเนาะ ผมดูให้ว่ามันจะมาบุกไหมมันมาบุกอีกแล้วพี่มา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 เลย Among Us Among Us
อาเดมาไม่กลัวหรอก
Among Us มาแล้ว โอ้ผมมีเลือดที่แค่สิแค่ยี่สิบ มาสู้กับพี่ที่มีเลือดแค่ยี่สิบสี่
no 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 โมกุส
Among Us Among Us นี
no no
่ โอ้ย พี่ระวังด้วยเดี๋ยวผมดูให้ว่ามันจะมาบุกตอนไหน
มันมาเรื่อยๆแหละไม่ต้องห่วงหรอก
มันมาเรื่อยๆใช่ใช่พี่มันมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวบอก
เฮ้ยผมขุดเข้าไปดูด้านในได้ด้วยนะเออด้านในมันเป็นไม้แล้วก็ ทีมสี ทีมสีเทาหมดแล้วทีมสีแดงหมดแล้วเดี๋ยวทีม
กดไอ้นี่
ทีมสีน้ำเงินไม่มี
แล้วมันจะมีเขียนว่า
อ้าวมันเหลือทีมสีเขียวกับทีมสีชมพูนี่นะทีม
เห็นไหมมันจะมีอันหนึ่งก็คือ y
สี
แล้ว
เออ
ทีมสีเขียวด้านในเป็นอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ
x y box แล้วก็แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ
อ๋อเป็น end stone พี่เป็น end stone สีเขียวเป็น end stone กับไม้ แล้วก็ สีชมพูก็ด้านในก็คือไม้
น่ารังเกียจจริงมานี่ดิ
เรียบร้อยสู้ได้สู้ได้ พี่มีพี่ระวังมันออกมาแล้วสองตัวพี่
ไม่ได้ไม่ไหว
เออ ตามา ตาที่สองตาแรก mission fail เมื่อกี้ไม่สำเร็จ ต่อไป
นั่นแหละเหตุผลทำไมพี่เกลียดอโมกุส
<laughs>
โอ้แมปนี้ ไม่นะ
เมล
โอ้ ดู skin แต่ละคนดิ ทำไมมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยวะทำไมความรู้สึกมันเหมือนกันนะสไตล์มันเหมือนกันอะ
หืม
แต่สีมันคนละสีกันอะ เข้าใจไหม
เข้าใจพี่เออใช่มันสไตล์มันคล้ายๆกัน
พอลล่าเบล
เฮ้ยอังกฤษ ภาคภูมิอังกฤษ
ที่สไตล์ไฟ
แอมบิท
เออมันจะแตกมันคล้ายๆกันจริงๆ น่าจะมาด้วยกันหลายคนเลยแหละ
สไตล์มันเหมือนอะแต่สีมันคนละสีกัน มันก็แค่เปลี่ยน นู่นนี่นั่นนิดเดียวเอง แต่สีหน้าเหมือนกันหมดเลยอะ แบบนี้ดับของ
โห ดอกของเร็ว
ของเร็ว
เจ็ดแปดแล้ววิ่งเลย รอบนี้จะใช้ก๊อตบิดดีไหมก๊อตบิด
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกเชื่อพี่ฟาสปิดมันตาย เมื่อกี้เราอุดเตียงโง่มากเลยเราเลยแพ้
ก็ผมใช้ก๊อตบิดไม่เป็นนี่แหละปัญหา
อย่าใช้เลยถ้าเมาส์คลิกไม่แรงไม่เร็วอ่ะมันจะไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี่เปิดประเด็นไวอยู่เลยสองคนนี้
ทำไมวะ
โอ้ย ครับโอ้ยกดมั่วไปหมดแล้ว
โอ้
อืมคิดว่าเองจะชนะคนเล่นแมคครับมากกว่า
ไปสิไปสิ
ไอ้คิดว่าเองจะชนะคนเล่นแมคครับมากกว่า
โอ้ไม่นะ
ปีง
สักสิบสามแล้วกัน นี่
เอามองอ่ะ
เปิดมา พิมพ์สีฟ้า
ปีเล่นแผน ใหญ่
อืม เนี่ยเวลาอัดคลิปเนี่ยขยันดิดมาเนาะ
เออ ฮะ ฆ่ามัน เฮ้ยสีเหลืองเอาเรื่อง
สีเหลืองเอาเรื่องเหรอ
เกมบล็อกบล็อกนี้ไม่ได้
ถ้าคลิปนี้ดิดไปเยอะก็ขอ
สีเหลืองเอาเรื่องสีเหลืองเอาเรื่อง
เอาไว้ก็เลยนะทุกคน
สีเหลืองมันมันเล่นเป็นสีเหลืองมันเล่นเป็นมันต่อโหดมากดูดิมันจะเอาระเบิดลงแล้ว
ตอนตอนนี้ ผมบุกสีฟ้าอยู่ซึ่งมันไม่สนใจผมเลย มันสนใจแล้ว พี่สีฟ้าเหมือนมันจะบุกเราแล้วอ่ะพี่
ต้องพักแล้วสินะ
ได้มาเลยพี่ไม่กลัว
ไม่ไม่
หรือเปล่าอ้าว
ก็มาสองคนอ่ะแต่แถมอีกตัวหนึ่งมาโดนล่าอยู่ด้วยนี่ไงไปช่วยบุกสีฟ้า
โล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 
อย่า
ได้เลยมันเอามันอุดด้วยแหละ
มันมันมันอุดด้วยมันอุดด้วยคนแก่อย่างเดียวพี่
อ๋อ ดีเลยงั้น
สีเหลืองบุกเหมือนกันเมื่อกี้แต่ก็ สีแดงสีแดงแตก
อ้าวอ้าวไม่ใช่นึกว่าสีฟ้า
พี่กดคลิกขวามันมันมีโล่ออกมากันนี่มันช่วยได้ไหมพี่หรือว่าหรือว่ามันมัน
เออเออเออ ไม่ช่วยไม่ช่วย
มันแค่เป็นโล่
ไม่ช่วยอ้าย เน็ตโง่โง่เน็ตกระจอกกระจอกเน็ตไม่ดีเน็ตชั้นต่ำเน็ตชั้นต่ำใต้ตีน
มาดิ
เอ้ย ในระหว่างที่เรากำลังไปบุกสีเขาอยู่สีอื่นเขาก็มาบุกเราบ้างเหมือนกันนั่นแหละ
สวย สวยสวยสวย thank you thank you เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามาเลยเพื่อน เอือ เฮ้ยตอนนี้มีทีมสีเหลืองกับทีมทีมสีฟ้ากำลังมีประเด็น
ยู เอส เอสที่ว่า คอมจะตายในคอมอาจจะตายด้วยแต่ในมือถือไม่ตาย ปรับแต่แถวรอบๆจะตาย
เอ้ยรู้หรือเปล่าว่า มันมาหาเราเอ้าทิ้งดาบทำไมเนี่ย มันทำอะไรของมันวะมันมีระเบิด
มันมีระเบิดใช่ไหมพี่
ใช่มันมีระเบิดใช่มันมีระเบิด
สีเหลืองบุกสีฟ้าอย่างรัวเลย แล้วจังหวะนี้แหละเราก็ไปแล้วก็บุกต่อช่วยช่วย
เลือกฟรีไฟป่ะ
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวรอ
เนี่ยแหละเราช่วยแล้วนะเราฉันเราฉันไปแล้วนะ ปึ๊บลาก่อน เราจะช่วยไอ้ขุดได้แหละ
โอเคสีสีชมพูม่วงเอ้ยล่วงมาแล้วหนึ่ง
สีเหลืองอะไรจากการด้วยนายสีเหลือง
เอ้ยสี
มีประโยชน์มากกว่า
นายสีเหลือง
เออแล้ว
นายฝากด้วยนะนายสีเหลือง
จะเอา อืม
นั่นแหละ thank you ฆ่าไปหนึ่งแล้วใช่ไหมนายสีเหลืองอ้าว
เอ้ยเดี๋ยวพี่จะไป
ใช่ถ้าไม่ใช้ก็เสียบแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองนี่โหจริงๆนะเนี่ย
เสียบแล้วก็ข้างหน้าเขา มีประโยชน์กว่า
easy
จะได้ไม่ต้องเก็บ
เนี่ยเราก็
อืม
เราเขาต้องเก็บทุกครั้ง
ว่า มันอยู่ใต้หมู่บ้าน
สิบห้าสิบห้า
เอาล่ะสีม่วงหวัดดี อ๋อโล อ๋อโล โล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  อ๋อโลอืมได้มา สีเพชรดาบเอนชาร์ดสวย
สวยพี่ เอ้าเอ้าเฮ้ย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 วาบวาบวาบ
เอ็นปะ
เดี๋ยวกระโดดตกเลยดิไหม โอ้ย
ตั้งแล้วเสียบ
มันติดอะไรของมันมันติดอะไรของมัน
มันมามันมามันมา
พี่ช่วยช่วยผมด้วยผมติดบั๊กอะ
พี่ด้วยมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหายบั๊กแล้วพี่
ตัง
สายแม่ไว้ไหนไว้นี่มั้ง
เฮ้ยเอา
เราช่วยฉันเนี่ย
จะขอเอาของเหรอ
อืม
อืม
กล่องมันไหน
โอ้ดีนะเนี่ยมันไม่มีที่ขุด
เทสทีนึงเลย
ไม่เราตาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปบุกมันเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะจัดการสีชมพูก่อนสีชมพูมันน่าเอามากเลยตอนเนี้ย น่าโดน โอ้สีชมพูอุดโหดนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะ
อุ้ยโหดเราเราอย่าเพิ่งบุกก็ได้พี่
สีชมพูอุดโหดนะ
ผมอยากรู้ว่าบ้านสีเหลืองมันกันด้วยอะไร
นั้นน่าจะเอา มันกันด้วยไอเนี่ยไอแล้วไอคอนกรีต
อืม
เดี๋ยวโอ้ไม่มันมาละ
มาใช่พี่
ใช่ป่าวะพี่หลอนไปเองละ
เอาละพี่ตอนนี้ตอนนี้ผมผมผมกดทีมทีมผมกดทีมสีเหลืองไม่ได้แล้วแต่ผมมาทีมสีเหลืองงั้นงั้นไม่มีใครอยู่บ้านด้วยงั้นผมงั้นเราขอ
เอาไว้นะฮะกับตอนผม
โอเค ขุดนะแล้วก็ขุดเข้าไปด้านใน เรียบร้อย เตียงแตกเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วพอ
เรียบร้อย
แล้วมันก็จะกลับแล้วมันก็กำลังจะกลับมาบ้านในไม่ช้าสินะ
สีชมพู เรียบร้อย โอ้
อืมอืมอืม
ตาย
ชึบ ตายอะพี่
แต่สีชมพูโอ้มันอุดทั้งไม้ทั้ง end stone เลยว่ะมันอุดแบบหลายระดับมาก
ดูแป๊บอัพเกาะอ๋อ เดี๋ยวผมไปอัพเกาะเวลถัดไปให้
อุดแบบ โอเคโอเค
เรียบร้อย อัพเกาะเวลถัดไปแล้ว เอาเอาดาบเหล็กไปดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวพี่ประตูให้เข้าแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันมามันมา
เอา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 เหลืองไหวไหมพี่ เอาเหลืองอะเพราะว่าเหลืองมันเตียงแตกแล้วที่ผมไปตี ตอนที่มันไม่ได้อยู่บ้าน
อย่างอย่างเราเอาเหลืองไอ้นั่นมันจะมาเอาเตียงเรา สีชมพูอะกวนมาก
อืม
เอาเอาสองนิ้ว
ผมมาเหลืองแล้วผมขอฆ่าเลยแล้วกัน เรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่ง
ว้า
เออเสียงเสียงพี่หายไปเลยอะแล้วอาแล้วสีหายไปเลย
แอะ
อันนี้มัน
มันมาแล้วมันเอาระเบิดมาด้วย
เข้า
อ้าวไปแล้วพี่ผมผมกลับไปอยู่กลับไปอยู่
พี่ชนะ พี่ชนะ
พี่ไหวไหม
ไม่ไหวมันตาย
โอ้ยช่วยพี่พลอย
เกลียดสีชมพูพี่เกลียดทุกสีพี่เกลียดทุกอย่างอ้ายมันหนีด้วยเนี่ย
ไฟฟ้าบิดแล้วตอนนี้
ในระหว่างนี้
ไม่มีบล็อกต่อไปด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะรันทดจริงๆ
โอ้ย
โอ้ยแล้วสีเหลืองมาอีกโคตรรันทดเลย
อ้า อ้า
รันทดจริงๆ
อ๋อมันนั่นแหละมันเปิดอยู่แล้ว
แย่ว่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่ไอ้ที่เสียบปลั๊กต่อใช่ไหม
มันคืออะไร เอาบล็อกมา เอาบล็อกมาเดี๋ยวนี้เลย พี่พี่ยังไม่ตายใช่ไหมเอ้ยสีเหลือง
ในที่สุด
แล้วอ่ะ
อันนี้ก็ใช้นี่ไปก่อน
โอ้โหทำไมมันทำไมมันวิ่งไม่ไป
ไม่ได้ไซโวเหรอ
ตายเหรอ
ผมตายพี่
มาเด้ สีชมพูเนี่ย
เอ
เอาเรื่องนะ มาแน่เด้
ยืนจ้องหน้าแบบ อืม ขุดบล็อกได้ขุดสักที ขุด ไม่เกิดอะไรขึ้นเราแค่ขุดไปงั้นแหละ
อืม อ่าเจ็บใจละสิโง่
ผมดูดูว่ามีใครไปบุกบ้านกันหรือเปล่า ไม่น่ามีมั้ง ตอนนี้ทุกคนเตียงแตกหมดแล้วพี่ ไม่มีใครกล้าเลยน่าจะไม่ใครพี่ถ้าพี่มีธนูพี่น่าจะยิงแบบน่าจะยิงน่าจะดีอะ
เนี่ยน้ำเงิน
<laughs> ยิงเดียวนี่คือแบบ หรือมีฮอนคูพวกนั้นพี่
ติใจต่อหรือติ
สีเหลืองได้กรอบเพชรป่ะ
อืม พี่มันแบบมันแบบมันค่อยๆเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่
มันลังเล
เอ้ยใครมันทำอะไรอยู่ด้านบนนั้นอะ ดูแป๊บไอ้คนฆ่าผมแน่เลย
คนนี้ชื่อดีมปะ
เก็บไอ้มาเล่านั่นอะอ๋อสีชมพูเพื่อนมัน
ช่างเรือ
เก็บไอ้มาเล่าอยู่ พี่พี่ระวังนะมันอยู่ด้านหลังพี่อะพี่มาลงอะระวัง
พี่เห็นละ มันนี่ดิมันไส้วะไอ้ล้นอ้า
<laughs>
อีกตาไหวไหม
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วคลิปคลิปนะ คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผม ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่กันด้วยนะครับบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
จริง